หาสมหมาย
ก็สวัสดีพี่ๆแม่ๆนะครับ
สม กิจโจ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์ได้รับความเมตตาจากพระมหาสุภัทรชัยสุภัทโท
วันนี้ก็งานบวงสรวงนะครับ ดอนเจดีย์นะครับ นี่ครับงานดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับ
เลขานุการเจ้าคณะตำบลดอนเจดีย์ได้รับความเมตตาจากพระมหาทวีบูลปัญญาทีโปเลขานุการรองเจ้าคณะ
บรรยากาศนะครับ บวงสรวงงานนะครับ
อำเภอดอนเจดีย์และได้รับความเมตตาจากพระวินัยธรโสรสมงคลรัตน์สุริยะวังโส วัดดอนเจดีย์ขณะนี้พระสงฆ์ทั้งสิบรูป
พาโชคไฟเอ็มร้อยไฟแดงสยามนะครับ
ครับพร้อมนะครับในการที่จะได้เข้าสู่ขั้นตอนงานรัฐวิธีวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาณดินแดนดอนเจดีย์แห่งนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับขณะนี้เวลาใกล้ที่จะถึงเวลา หกนาฬิกาตามกำหนดการก็ขอเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการคณะข้าราชการกลุ่มมวลชนพ่อค้าประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีในภาคเช้านี้
บรรยากาศนะครับ ที่งานดอนเจดีย์นะครับสุพรรณบุรีนะครับ
ครับได้ นั่งนะครับณสถานที่ที่ทางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดนะครับและก็กำหนด
นักเรียนนะครับ
สถานที่ให้เราได้นั่งก็ขอเรียนเชิญได้เตรียมความพร้อมในส่วนนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
มีปืนใหญ่มายิงด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ ไม่ทราบว่ายิงตอนไหนนะครับ ปืนใหญ่นะครับ มีทั้งหมด สี่ สี่ปืนใหญ่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก็รอพายโตโต้นะครับ มานะครับ ก็หกโมงก็จะบวงสรวงนะครับ หกโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับเหลืออีกห้านาทีนะครับ ก็รอนะครับ
ครับขอเรียนกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำหนดการในพิธีบวงสรวงและงานรัฐพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคเช้านะครับจะเป็นพิธีบวงสรวง
ก็มีพระมาสิบองค์นะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับเรารอขั้นตอนของการประกอบพิธีการ
ก็มีม้าด้วยนะครับ
บวงสรวง เมื่อประธานในพิธีนะครับเดินทางมาถึงคือ
มีม้าทั้งหมดหกตัวนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
นู่นนะครับม้า
ครับตามกำหนดการนะครับท่านก็จะเดินทางมาถึงในเวลา หกนาฬิกาหรืออาจ
ก็ม้ากำลังเดินทางมานะครับ
อาจจะ ก่อน หกนาฬิกา เล็กน้อยนะครับ เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปประธานในพิธี บวงสรวงเดินทางมาถึงท่านจะเข้าสู่ปรำพิธีสงฆ์เมื่อ ถึงเวลานะครับก็จะเรียนเชิญประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มีวัวด้วยนะครับ
ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและรับศีล เมื่อรับศีลจบเรียบร้อยนะครับก็จะถวายภัตตาหารปิ่นโต และจตุปัจจัยไทยธรรม หลังจากนั้นนะครับพระสงฆ์อนุโมทนา
นะครับ มาครับแล้วก็มีนักเรียนด้วยนะ ม้ามีวัวนะ นะครับโตโต้นะครับ
ครับก็ขอเรียนกำหนดการต่อเนื่องจาก ที่นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเมื่อถวายภัตตาหาร ปิ่นโตและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อย
ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
พระสงฆ์อนุโมทนา เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาจบนะครับ พิธีกรนะครับก็จะได้เรียนเชิญคณะข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมพิธีนะครับได้ตั้งแถว ทางด้านหน้าเครื่องบวงสรวงสักการะนะเมื่อตั้งแถว ทางด้านหน้านะครับ เครื่องบวงสรวงสักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีคือท่าน ครับขณะนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปประธานในพิธีนะครับได้เดินทางมาถึงนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ก็บรรยากาศภายในงานนะครับ
ครับขณะนี้ได้เวลาตามกำหนดการประกอบพิธีบวงสรวงและงานรัฐพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ขอเรียนเชิญนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ก็เริ่มการทำพิธีแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
มะยังพันเต
ให้กับพวก
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ให้กับช่องพลายพาโชคด้วยนะครับช้างชัยภูมินะครับ
ติสรเนนะสห
สวัสดีครับ
ปัญจ ศีลา